สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปนะคะดวงรายเดือนของคุณนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็เดือนกรกฎาคมนะคะมิถุนากับกรกฎานะคะหนำใจสองเดือนไปเลยนะคะซึ่งเรามาดูกันว่าข่าวดีใดนะคะหรือสิ่งดีๆใดที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณบ้างนะคะเดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะแล้วก็คลิปนี้นะคะเราก็จะเปิดไพ่กันเยอะมากนะคะเนื่องจากเป็นสองเดือนเต็มๆเลยนะคะขอโทษทีที่ออก เดือนมิถุนายนช้าไปนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารวบยอดกันนะคะทั้งสองเดือนมิถุนากรกฎานะคะสิ่งดีๆใดจะเกิดขึ้นบ้างแบบละเอียดเลยนะคะดูดวงแทบส่วนตัวไปเลยนะคะอ่ะเริ่มเลย สวัสดีค่ะทุกคนนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะอ่ะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะรุ่นที่สิบเอ็ดนะคะได้เปิดสมัครนะคะหรือว่าเปิดรับลงทะเบียนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะวันนี้เป็นต้นไปนะคะรับจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็ คอร์สรุ่น Master Universe ที่สิบเอ็ดของเรานะคะก็จะมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะเริ่มตั้งแต่รุ่นที่เก้ามาแล้วนะคะอ่ะคุณจะได้อะไรบ้างนะคะคุณจะได้นะคะตำราเรียนนะคะและคุณนะคะก็จะได้ไพ่นะคะ New Beginning นะคะสำหรับ การฝึกฝนนะคะหนึ่งสำรับด้วยนะคะในเนื้อหาของเราจะประกอบด้วยนะคะการเรียนการสอนเนี่ยเกือบสี่วันด้วยกันนะคะสาม สามวันนะคะในตารางเรียนอีกหนึ่งวันก็คือวัน follow up นะคะสามวันนี้นะคะก็จะตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะที่ เจ็ด แปด เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะดังนั้นนะคะถ้าใครสนใจนะคะเช็คเวลาตัวเองดีๆนะคะแล้วทักหาแอดมินได้นะคะแล้วก็ขอรายละเอียดนะคะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะจากแอดมินนะคะเนื้อหาของเรานะคะก็จะเข้มข้นนะคะมีอะไรพิเศษบ้างคุณนะคะเรียนเสร็จคุณจะดูดวงเป็นเลยนะคะและก็ได้ได้รับใบประกาศนียบัตรนะคะแต่ต้องเข้าเรียนนะคะอ่าดูดวงเป็นยังไงนะคะดูเสร็จดูดวงเป็นนะคะอ่ารู้วิธีการคำนวณหานะคะ คำตอบออกมานะคะดวงทั่วไป general reading ดวงความรักนะคะรวมไปถึงการอ่านไพ่เล่าเรื่องนะคะหรือ การหาสัญลักษณ์นะคะหาวันเดือนหาปีหรือว่าหา inner ของบุคคลนะคะหรือการหาทิศหาเลขมงคลนะคะรวมไปถึงหาประเทศด้วยนะคะหาประเทศด้วยนะคะแล้วดูไพ่ยังไงนะคะให้รู้ว่าดวงดีหรือไม่ดีนะคะเออช่วงที่ดีที่สุดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยวันมงคลเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดือนไหนดีที่สุดอะไรเงี้ยคือ อ่าไม่มีกั๊กนะคะให้เต็มที่ Exclusive อยู่ในนี้เลยนะคะแล้วก็ ที่สำคัญคุณนะคะจะได้คลิปเตรียมนะคะไปไปเตรียมตัวนะคะคลิปจะแบ่งออกเป็นสองคลิปนะคะคือจัดทำเพื่อการเรียนการสอนนะคะให้คุณได้ไปแบบไปฟังนะคะแล้วก็ ทวนความหมายนะคะก่อนเข้าเรียนนะคะแล้วเวลาเรียนเราก็จะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะในคอร์สนี้ก็จะมีการนะคะเรียนจักระด้วยนะคะเออจักระนี้เราจะหาได้ยังไงจากการอ่านไพ่ทาโร่นะคะจักระใดมีความเกี่ยวข้องแล้วสำคัญอะไรยังไงด้วยเช่นกันนะคะต้องบอกว่าหมอโบตั้งใจสอนมากๆดังนั้นถ้า คนที่ มาสมัครนะคะก็ขอให้เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็มีคลื่นพลังที่ตรงกันนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะ รับสารรับข้อมูลนะคะแลกเปลี่ยนกันเนาะเออถือว่าสินเสมอแล้วเจอกันนะคะมาในเวลาที่พร้อมเนาะทุกอย่างมีจังหวะของมันนะคะเออแล้วก็รุ่นนี้นะคะมีอะไรพิเศษอีกนะคะนอกเหนือจากนี้ อ่า อ่าเรียนบอกไปแล้วนะคะเรียนเดือนกรกฎาคมนะคะดังนั้นไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะคะคือเรียนเสร็จคุณสามารถดูดวงเป็นหรือคุณจะจะไปทำแพลตฟอร์มนะคะเออหรือว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะดูดวงด้วยตัวเองดูดวงให้คนอื่นหรือสาย healing healer ก็ได้นะคะหรือไม่จำเป็นว่าจะต้องไปดูดวงคุณสามารถช่วยนะคะในการนำทางตัวเอง guideline ตัวเอง healing ตัวเองได้เช่นกันนะคะเออเรียนรู้ไปด้วยกันนะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับพื้นที่ที่ได้โปรโมทนะคะเจอกันนะคะในรายละเอียดหรือว่าในคลิปได้ไม่ใช่สิ <laughs> เจอกันนะคะในหลักสูตรได้สำหรับคนที่สนใจโอเคค่ะไปชมคลิปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ อ่า แล้วก็เรียนเสร็จนะคะก็จะมีใบ ประกาศแล้วก็ยังจะมีคลิปอัดให้นะคะตลอดระยะเวลาการเรียนการสอนเลยนะคะก็คือคุ้มมากนะโอเคค่ะเช้าวันพุธนะคะมาดูว่า ดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงนะคะควบให้เลยแบบพิเศษพิเศษนะคะ มิถุนากรกฎานะคะสองเดือนควบแบบจุใจเต็มที่ไปเลยนะคะเปิดไพ่เยอะให้ให้ จะเปิดไพ่เยอะให้นะคะให้ไกด์ไลน์ให้คุณนะ พลังงานของคนที่เกิดวันพุธอันนี้จะเป็นทั้งพุธกลางวันนะคะแล้วก็พุธกลางคืนอยู่ในตัวเลยนะคะพุธกลางวันพุธกลางคืนนะ โอ้โหนะคะ Nine of Cups ขึ้นมาอัศวินถือถ้วยมาแล้วเย้นะคะ สองเหรียญ Queen of Wands สามคทา King ถือคทานะคะ อันนี้อะไร Ten of Cups นะคะ Ten of Cups แต่เขียนเป็น T of Cup <laughs> Ten of Cup T หนึ่งคทา มีทุกอย่างเลยอะ ถ้วยเหรียญคทาดาบนะคะ Wheel of Fortune โอ้โห เก้าเหรียญ สุดยอดมาก เพื่อนๆวันพุธ Renewal twenty อันนี้เป็น Judgment นะคะ Judgment แปดถ้วยนะคะ The Star ไพ่ของเด็กนี้จะหลายใบมากนะ อืม ดูเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะคะ Harmony You need support นะคะ เลิศ Fulfillment นะคะ เลิศ จะไม่ค่อยตีระฆังบ่อยนะคะ มีท่านหนึ่งเขามาบอกเขาได้ยินเสียงระฆังแล้วเขาปวดหัว นะคะ ก็ไม่อยากทำร้ายใคร แต่ก็ไม่สามารถที่จะ หยุดได้เหมือนกันเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ flexible เอานะคะ เพราะว่าบางทีการที่เราอ่ะส่งคลื่นเสียงอย่างเงี้ย มันเหมือนการดึงดูด เวลามีเรื่องดีๆ เราก็เปี้ยงดึงดูดเข้ามานะคะ ให้เข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใครกับเสียงกระดิ่งของหมอโบนะคะ อ่า ขอดูความรักหน่อยนะ เนื่องจากเราเป็นการดูสองเดือนนะคะ ก็จะเปิดไพ่เยอะให้เป็นพิเศษนะคะ มิถุนากรกฎาส่วน สิบสอง ราศีนะคะ จะทำเป็นคลิปสั้นให้นะคะ อีกช่องหนึ่งนะ หรือว่าแฟนเพจก็ได้นะคะ The Truth นะคะ The Truth คือความจริงกำลังถูกเปิดเผยเหรอ Soul Searching ค่ะ Decision Deception นะคะ โทษที ภาษาอังกฤษฉันดิฉันไม่ใช่เจ้าของภาษานะคะ ดังนั้นอย่ามูลี่ <laughs> อย่ามูลี่กันนะ อย่าบูลลี่กันนะ อ่า so in the bath in bath นะคะ อันนี้ก็จะเป็น self care นะคะ self care self care คือการทำภารกิจนะคะ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองนะคะ จิตใจร่างกายจิตวิญญาณ นะคะ connect with your essence drink tea นะคะ drink tea อ่ะ เปิดครบหรือยัง น่าจะครบแล้วนะ ต่อมานะคะ โอ้ย ยังไม่ครบสิ อีกหนึ่งใบนะคะ <laughs> ทำไมมันเยอะอย่างนี้นะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เทพธิดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่งเมสเสจมานะคะ ผ่านคุณ ผ่านไพ่สำหรับนี้ พระแม่ ปาวตีนะคะ ปารวตีขึ้นมานะคะ คุณได้พระแม่ ปาวตี หรือปารวตีนะคะ อ่ะ ชาววันพุธนะคะ ทั้งพุธกลางวัน ทั้งพุธกลางคืนนี่จะเป็น ไกด์ดวงของคุณนะคะ มิถุนากรกฎานะคะ ขึ้นมาเลยนะคะกำลังมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตแหละ ข่าวดีกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นมีคนนำข่าวดีนี้มามอบให้นะคะ มีคนนำข่าวดีมามอบให้ หรือความช่วยเหลือนะคะ หรือคนคนรักนะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตแหละ หรือความช่วยเหลือเข้ามาในชีวิตข่าวดีเข้ามาในชีวิตนะคะ เออ เป็นได้หลากหลาย คำคำนี้มันกว้างดังนั้น ใช้วิจารณญาณนะคะฟังอะไรที่ใช่ที่นั่นก็คือเอาไป adapt ใช้ แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ชอบไม่นั่นใจก็ปล่อยผ่าน อย่าโกรธ อย่าเกลียด อย่าอคตินะคะ เพราะมันไม่ดีกับ จิตวิญญาณของคุณ ไม่ดีแต่ทัศนคติก็ปล่อยวางนะคะ เออ จะได้ไม่เครียดนะ ชาววันพุธ ชาววันพุธคุณการงานของคุณกำลังไปได้ดีมากกำลังรุ่งนะคะ หน้าที่การงานก่อนหน้านี้ก็แบบเฮ้ยเป็นมันเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น มันกำลังแบบสร้างสรรค์ผลงานหรือว่าสิ่งดีๆในเรื่องของการงานข่าวดี หรือว่าการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยหรือไปถึงขั้นที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ หน้าที่การงานของคุณนะ เออมาถึงจุดที่ สูงสุดได้ว่างั้นเถอะนะคะสำหรับผู้ที่ว่างงานก่อนสำหรับผู้ที่ว่างงานนะคะ งานเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะคะ Ace of Wands มาแล้ว มีโอกาสได้งานนะคะเนี่ย Destiny ของคุณมานะคะ คนที่คนที่ว่างงานอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณได้งานนะ เพราะว่ามีโอกาสได้เริ่มงานเป็นอย่างมากนะคะเนี่ยสามเหรียญสามเหรียญเป็นอะไรที่แบบว่าคุณกำลังจะได้แบบถูกนัดถูกเรียกตัวให้ไปสัมภาษณ์งานนะคะ หรือไปเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ได้รับการ support ช่วยเหลือสนับสนุนจากจักรวาลหรือว่า มันเป็นจังหวะของคุณนะคะ ดังนั้นถ้ามีโอกาสมาเรียกตัวก็คือไปนะคะ อืม อ่าต่อมาคนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานประจำอยู่เป็นไงบ้าง ช่วงเวลานี้คุณอาจจะแก้ไขปัญหางานวางแผนระบบงานนะคะ หรือต้องปรับตัวนะคะเข้ากับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าปรับตัวเข้ากับโครงการหรือว่าเนื้อหาข้อข้อกำหนดอะไรบางอย่างนะคะสำหรับผู้ที่ทำงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ The Fool ขึ้นมา มันจะมี energy ของความ relax นะคะเกิดขึ้น หรือ หน้าที่ใหม่ๆ อะไรนะเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่เราได้รับมอบหมายมันเป็นใหม่ๆก็ได้เออ นะ ซึ่งมันเป็นข่าวดีคุณอาจจะได้เดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าได้ตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นก็ได้ยินดีและดีใจด้วยนะคะได้ตำแหน่งก็ได้นะซึ่งมันเป็นข่าวดีมากนะคะหรือจะมีคนเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอืมถือว่าได้ปรับตำแหน่ง ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวพุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะมีโอกาสอย่างมากนะคะในเรื่องของความก้าวหน้านะคะหรือมีโอกาสที่แบบการซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยก็คือคล่องนะคะแต่บางครั้งคุณอาจจะต้องหมุนเงินนะคะหรือเกี่ยวข้องกับการวางแผนนะคะธุรกิจมันมีหลากหลายเนาะมีเกี่ยวข้องกับการวางแผนนะคะแต่ดวงของคุณในเดือนนี้ดวงดีมาก นะคะเงินอาจจะแค่หมุนเงินแค่เดือนมิถุนายนนะคะแล้วหลังจากนั้นนะเงินแบบร่ำรวยได้นะคะเออช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ มีโชคลาภเข้ามาด้วยหน้าที่การเงินเอ้ยงานแล้วก็เงินนะคะเงินของคุณมีโชคลาภได้นะคะหรือว่ารวมไปถึงนะคะ การจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆนานาก็จะสะดวกสบายขึ้นนะคะสำหรับการเงินนะนะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเปิดไปยังยังนะคะก็จะได้มาในสไตล์เดียวกันนะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเออเหมือนคุณไปบนบานหรือคุณไปขอพรอะไรไว้ <laughs> คุณขอคุณขอพรอะไรไว้ก็ไม่รู้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะคะเกื้อกูลคุณนะคะหรือใครที่ Two of Wands ที่กำลังขยับขยายนะคะที่กำลังขยับขยายหรือทำพิธีหรือว่ากำลังขยับขยายนะคะเออคุณกำลังเข้าไปสู่การเรียนรู้นะคะการเรียนรู้บางอย่างในเรื่องของการขยับขยายผลงานหรือว่าขยายธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะซึ่งผลลัพธ์ดีนะ ผลลัพธ์ดีค่ะเออจุดอนาคตของคุณผลลัพธ์ก็ดีมากเช่นกันนะคะ ทีนี้ส่วนเรื่องของการเงินนะคะขอเสริมหน่อย การเงินนะคะบางคนนะคะมีโชคจากการเดินทางนะคะหรือว่าคุณเองอาจจะต้องแบบได้เดินทาง มีมีโชคจากการเดินทางนั่นแหละ ทะเบียนรถเหรอ หรือ ไม่บอกดีกว่านะคะความฝันก็ได้นะคะ เอ่อ บางคนอาจจะต้องใช้จ่ายเงินนะคะเกี่ยวกับยานพาหนะด้วยเนาะเกี่ยวกับยานพาหนะด้วยแต่ อันนี้มาเลยนะคะ สิบเหรียญนะคะอันนี้สิบถ้วยอันนี้สิบเหรียญมาเงินดีดีอะค่ะการเงินของคุณดีมากนะคะ โอ้โห มีโชคลาภ จะมีโชคเข้ามาค่ะคุณจะมีโชคได้เงินก้อนโตได้ทรัพย์สินได้มรดกหรือว่าเงินอะไรบางอย่างนั่นแหละจากทางไกลก็ได้นะคะจากทางไกลก็ได้ หรือว่าจากตำแหน่งงานนะคะจากโชคลาภนะคะถ้าเป็นโชคลาภก็ยานพาหนะหรือว่าการเดินทางให้โชคนะคะ อืมขอให้โชคดี สุขภาพล่ะ สุขภาพอาจจะคุณเป็นอะไรอยู่ก็ตาม คุณนอนติดเตียงอยู่ คุณเครียด คุณนอนไม่หลับ หรือว่าเพิ่งป่วยนะคะ หรือว่าการทำงานหนักก็คือพักผ่อนเท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีอะไร ถ้าคุณสุขภาพไม่ดีหรือมีปัญหา อันนี้ขึ้นมาบอกเลยว่าสุขภาพคุณจะดีขึ้นตามลำดับลำดับนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะ อืม ฮีลลิ่งได้อะไรได้นะคะ โอเค การเรียน อืม การเรียนเป็นยังไงบ้าง น้องๆนักศึกษาหรือคนที่เล่าเรียนนะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้ การเรียนจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ เห็นไหม The Artist การเรียนนะคะ passion แรงบันดาลใจหรือว่าสายมูเตลูนะคะ จะเข้าไปสู่การที่คุณเรียนแล้วคุณรักในสิ่งสิ่งนี้ เข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ อืม การเรียนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเรียนอะไรก็ตาม แต่บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าง้องแง้งตีกันกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เออ อยากเรียนไม่อยากเรียนอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งรู้สึกว่ากดดันนะคะ อยากจะทิ้งการเรียนนะคะ ถ้าอะไรที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะกดดันนิดนึงแหละนะคะ อืม สปิริตของคุณน่าจะมาในรูปแบบของความฝันก็ได้นะคะ การเรียนไปแล้ว การเดินทางไปแล้ว โชคลาภไปแล้ว สุขภาพไปแล้ว อ่ะ ทีนี้เรามาดูสรุปนะคะ ของคุณนะ มิถุนากรกฎานะคะ มิถุนากรกฎาคมนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดสำหรับคุณนะคะ อ่า มันจะเป็นในเรื่องของข่าวดี ข่าวดีนี้นะคะ มีทั้งความสุข มีทั้งหน้าที่การงานนะคะ หน้าที่การงานหรือว่าการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ แต่งานนี้โดดเด่นมากๆนะคะ มีโอกาสในเรื่องงานเข้ามาการขยับขยายโปรเจกต์ใหม่โครงการต่างๆนานาสำเร็จลุล่วงและที่สำคัญมีโชคลาภเราได้เงินได้เงินเยอะนะคะ อืม แต่สิ่งที่นั่นก็คือคุณควรที่จะนอนหลับพักผ่อนนะคะ นอนหลับพักผ่อนบ้าง หรือว่าดูแลร่างกายแช่น้ำนานๆ หรือว่าอยู่ในพลังแห่งความเป็นแบบห้องน้ำที่มีกลิ่นหอมๆ มีเทียนมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีเช่นกัน ทำเท่าที่ทำได้นะ ไม่ได้บังคับใครนะคะ เออ เอาที่เราแบบว่ารู้สึกว่า เออ อยากดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีโมเมนต์นั้นเกิดขึ้นด้วยนะคะ connect นะคะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับที่คุณน่ะสามารถที่จะแบบ อ่า connect ได้กับกลิ่นสัมผัส หรือมีเซนส์สัมผัสอะไรรับรู้อย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้แบบเหมือนตาที่สามของคุณเปิดนะคะ ภายในมิถุนากรกฎาคมนี้นะคะ อีกหนึ่งตัวเสริมของคุณนะคะ ก็จะมีคริสตัลนะคะ แล้วก็ดื่มชานะคะ ดื่มชาบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ารีแลกซ์ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ บางคนบางท่านนะคะ อ่า ขอเปิดไพ่เสริมเนาะ ตัวนี้ขึ้นมานะคะ อ่า คุณควรที่จะมีความเมตตาแล้วก็ให้อภัยนะคะ กับใครสักคนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะจะไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ทางเลือกใหม่ หรือว่าการเริ่มต้นแห่งชีวิตนะคะ Charity ก็คือว่าคุณอาจจะได้ไปทำบุญนะ ทำบุญหรือว่าการกุศลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อ่า สามถ้วยนะคะ คุณอาจจะได้ไปทำบุญ หรือว่ารวมกันทำบุญกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ อืม แต่เอาเท่าที่เราสะดวกสบายใจนะคะ your heart you know what to do แต่คุณรู้แหละว่าคุณจะทำอะไรนะคะ อืม เพราะว่าเราประสบความสำเร็จ คุณอาจจะอยากที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศล หรือว่าคุณอยากจะทำบุญเพื่อแบ่งปันให้กับคนอื่นนะคะ ทำตัวให้มีประโยชน์กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อยากจะรู้สึกแบบว่าฉันแบบมีโมเมนต์นั้นแบบเนี้ย อืม อ่ะ มีอีกสิ่งหนึ่ง มีการเดินทางเกิดขึ้นค่ะ อุ๊บ ตายแล้ว การเดินทางนะคะ การเดินทางบอกแล้วการเดินทางจะให้โชคนะคะ การเดินทางจะให้โชค บางคนอาจจะได้เดินทางระยะใกล้ๆก็ได้นะ อืม ใกล้หรือไกลไม่รู้ แต่มันจะเกี่ยวข้องกับสายจิตวิญญาณด้วยนะคะ Four of Pentacles Ten of Wands บางคนเดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าเดินทางอะไรก็ตามบอกแล้ว คุณ คุณจะเจอใครสักคนนะ ระหว่างเดินทาง แล้วก็ส่วนใหญ่การเดินทางของคุณมัน มันเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ การงานการเงินอย่างเงี้ยเนาะ อืม เพราะว่าคุณอาจจะไม่เป็นคนไม่ค่อยออกไปไหน ไม่งั้นก็แนะนำนะ เดินออกไปสูดลมหายใจข้างนอกบ้างอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ เออ เดมเพลสขึ้นมา อาจจะเจอผู้หญิงใจดีนะคะ ในช่วงสองเดือนนี้ อาจจะแบบเจอผู้หญิงใจดีใครก็ได้นะคะ ที่เขารู้สึกว่า เออ บุคลิกเนี้ยคุณถูกโฉลก ถูกชะตาด้วยนะคะ มาดูเรื่องความรักกัน ความรักเป็นยังไงบ้าง ในความรักนะคะ สายโสดกำลังมีคนเข้ามาแล้วกำลังมีคนเข้ามาแล้วนะคะสำหรับสายโสด แต่มันมี Ten of Cups อยู่นะคนที่มีคู่ดีมากๆนะคะ คนที่มีคู่ดีมากๆ เพราะว่าอ่าบางคนบางท่านนะคะ มีมีโอกาสที่ดีมากในเรื่องของความสุขเกิดขึ้นในเดือนนี้ ความเข้าอกเข้าใจหรือรวมไปถึงนะคะคุณมีความสุขแบบบอกไม่ถูกในเรื่องของคู่รักของคุณ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาในเคสกรณีที่แบบไม่มั่นใจว่าเขาจะหลอกเราไหม ใส่หน้ากากหาเราหรือเปล่า ความจริงจะถูกเปิดเผยนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณภายในนี้แหละ ภายในสองเดือนนี้แหละนะคะ เออ มิถุนากรกฎานะคะ ส่วนสำหรับโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆ มันเป็นช่วงเวลาแห่ง soul searching ของคุณนะคะ เออ เนาะ ขอดูหน่อยนะ สายโสด soul searching เหรอ อืม Ace of Cup มาสองใบเลยนะคะ การตามหาอะไรบางอย่างที่ขาดหายนะคะ คุณจะต้องเติมเต็มให้ตัวเองก่อน อยู่กับตัวเองให้ได้ อยู่กับตัวเองให้เป็น connect กับตัวเองก่อนนะคะ ความรักของคุณเต็มที่เมื่อนั้นแหละคนที่ใช่จะมานะคะ เออ แล้วก็คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic บอกเลยว่าคุณจะได้รู้ความจริงนะคะ สิ่งนั้นกำลังจะเปิดเผย เออ สามเราเราสามคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม สำหรับคนที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ เป็นช่วงจังหวะแห่งการเริ่มต้นอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ เออ เริ่มต้นอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะตัดสินใจนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะปรับความเข้าใจกันกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ มีอย่างอีกอะไรอีก ความสัมพันธ์ก็อบอุ่นมั่นคงขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูว่าพระแม่ปาวตีนะคะ แมสเสจแล้วก็พรถึงคุณมีอะไรบ้าง มาค่ะ ข้อความจากพระแม่นะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเป็นอยู่ของคุณนะคะ อืม ส่วนใหญ่เนี่ย คุณจะเสียสละให้แต่ อ่า ให้ ให้กับคนอื่นก่อน ก่อนที่จะถึงตัวเองเสมอเนาะ เออ ดังนั้นจงรับมันไว้นะคะ ในปัจจุบันเพราะเวลาแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้า คุณกำลังจะได้รับโอกาสในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต ความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนหน้าที่การงานธุรกิจของคุณช่วงนี้อาจจะต้องใช้เงินมากหน่อย แต่ว่าก็จะเข้ามานะคะ เออ บางคนอาจจะใช้เงินนะคะ ที่จะแบบว่าเข้ามาเนี่ยในธุรกิจของคุณในปัจจุบันนะคะ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนเพื่อนฝูงด้วยนะคะ เออ เพราะว่าช่วงเวลานี้เพื่อนฝูงอาจจะมี connection นะคะ หรือว่ามีอิทธิพลนะคะ เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือว่าการงานของเราด้วยนะคะ เพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ ส่วนใครที่กำลังศึกษานะคะ กำลังศึกษากำลังเรียนอะไรอยู่นะ การทำงานหนัก แล้วก็ความมุ่งมั่นนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก ก็คือแบบใส่ใจมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ในที่สุดนะคะ สิ่งที่คุณศึกษาจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าไปสอบก็สอบผ่านน่ะ เออ ถ้าใครทำที่ทำอยู่นะคะ อ่ะ ไอในระยะ ในอนาคตอันใกล้นะคะ หรือระยะยาวไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพคุณจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะคะ ที่มีปัญหาก็จะดีขึ้นเช่นกันนะคะ เออ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยการทำงานหนักนะคะ ของเราในอดีตจะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ในอนาคตได้ มีการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกนะคะ รอคอยคุณอยู่ข้างหน้าแล้ว โอ้โห สุดยอด นะคะ พรที่คุณจะได้รับนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย อันนี้จะเกี่ยวข้องกับความรักนะ ใครที่มีอุปสรรคนะคะ เพื่อปลดปล่อยอุปสรรค พรที่คุณได้รับจากพระแม่ปาวตีเนี่ย คือเพื่อที่จะปลดปล่อยอุปสรรค ใครที่มีอุปสรรคอยู่ คุณจะได้รับพรนั้นทันที วันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืนนะคะ การแต่งงานนะคะ ถ้าใครที่ขอพรเกี่ยวกับคู่การแต่งงานเนี่ย ก็คือ อ่า ใช้มนต์นะคะ ถ้าคุณต้องการแต่งงานกับบุคคล หรืออะไรเนี่ย คือพระแม่นะคะ เป็นแบบส่งเสริมพรด้านนี้ เกี่ยวกับความรัก ความสุขครอบครัวหรือว่าการแต่งงานนะคะ ใครที่จะอยากจะมูนะคะ ในช่วงสองเดือนนี้ก็ไปมูอันนี้ได้ เพราะว่าเห็นสิบถ้วยอยู่ เก้าเหรียญ สิบถ้วย สิบเหรียญ อาจจะเป็นการแต่งงานหรือว่าการเจอคู่ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าการทำบุญที่เกี่ยวกับพระแม่เนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือสตรีนะคะ ช่วยเหลือสตรี ช่วยเหลือแบบ ให้ความช่วยเหลือหรือว่าความยุติธรรมอะไรไปซะอย่างนี้นะคะ อืม เนาะ อ่ะ มาดูต่อมานะคะ Harmony นะคะ ในเดือนนี้ของคุณนะคะ พระไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาก็บอกว่าคุณสองเดือนนี้คุณจะมีความเป็นแบบ ทุกอย่างมันกลมเกลียวกัน มันไหลลื่นนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณฝึกฝนหรือว่าปฏิบัตินะคะ นำพาซึ่งความสำเร็จได้รับการ support นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด้วย Divine Support นะคะ เลิศมากๆ วันที่เป็นวันมงคลที่สุดของคุณในสองเดือนนี้นะคะ วันมงคลนะคะ มีวันเสาร์วันศุกร์นะคะ เสาร์ศุกร์ เจ็ด ไม่ใช่ เสาร์ศุกร์พุธ แล้วก็วันจันทร์นะคะ อุ้ย มีหลายวันมากเลยอาทิตย์นะคะ เออ หลายวันมากนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เสาร์ศุกร์ นะคะ เสาร์ศุกร์ อาทิตย์จันทร์ค่ะ เสาร์ศุกร์อาทิตย์จันทร์ เนาะ พุธด้วยก็ได้นะคะ เลิศมาก อืม ส่วนตัวเลขเหรอ ตัวเลขมงคลของคุณมีอะไรบ้าง ตัวเลขมงคลเหรอ มีเลขห้า มีเลขห้าขึ้นมาเลขเดียวอะค่ะ อืม ทิศมงคลล่ะ ทิศมงคลจะเป็นทิศตะวันตกนะคะ อืม เลขก็จะเป็นเลขห้า ใช่ค่ะ เลขห้า มีอะไรอีกไหม หก แปด สิบ โอเค อ่ะ ก็มีเท่านี้ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณข่าวดี ขอบคุณความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์แห่งชีวิต ที่หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงดีของคุณไปนะคะ เลิฟๆค่ะ